คืนนี้มอบความความชื่นสุข จากแรกของนิยาย ที่นี่พระมหานครดินแดนธันวาคม พระมหานครธันวาคมนี้ก็มีองค์สมเด็จราชามกราคมพร้อมด้วยองค์ราชินีกุมภาพันธ์ทรงครองเมือง หลังจากอภิเษกสมรสก็มีฟ้าชายมีนาคมเป็นสักขีพยานรักแล้วก็ฟ้าหญิงเมษายน เป็นผู้น้อง ทั้งสองในตกตรงไปเรียนวิชาอยู่ที่วัดของท่านอาจารย์ฤาษีพุทธปาคม ก็เรียกว่าวัดมิถุนายน เรียนในวิชากรกฎาคมจนจบสาขาสิงหาคม ไปเจอกับบุตรของจอมยักษ์กันยายน มาจากเมืองตุลาคมชื่อว่ายักษ์พฤศจิกายน เสนอนิยายการแสดงเรื่องมนรักปฏิทินครับ มันพี่เลือนั่งทำไม ขึ้นกับร้อยหาเนื้อ ไปเดี๋ยวเล่นนั่งอ่อนเล่นนั่งนี่ไปเป็นไหนนั่งไม่เครียด คนที่ไม่เครียดก็บอกว่าเป็นคนที่มีอายุยืนอันจริง คืนนี้พี่น้องท่านผู้ชมที่มานั่งคืนนี้ด้วยความรักกันทั้งปีมาให้กำลังใจนายนั่งอ่านเออ ด้วยความเป็นห่วงทั้งปี คนเดี๋ยวนี้ก็ไม่ง่วงไม่ควรนั่งเลยกันเรียบร้อย เราลงไปข้างหลังใต้รู้กันอย่างเสียพี่น้องอยากใต้รู้กับนายนั่งตอนเดียวจบนั่งเลยผมลงไปใต้ข้างหลังอย่ารีบรับนะครับ แควนแควนปันแต่ เด็กเดียวเด็กดีกี่ใต้รู้กับนายนั่งตึงกูกับแกไปเดินไปกินข้าวมันกับแกไปยิงไปใต้รู้ หาดูเดินตามเป็นยานมาตึงเด็กกันตาวิทได้มาตึงตามกูตามเพื่อ
อันเป็นบอลนั่นเลยไหม
ลูกเคยไม่รอคุยตีว่าปลอมไปแล้ว
อันเป็นบอลนั่นเลยไหม
กูว่าเด็กเกิดดูอ้อมว่ะ สักเดียวไปปักหนึ่งว่าไปพอแล้วสักปักแล้วมาหนาว ป้าเปื่อนมาเต็มชาติทีนี้อยากเปื่อนมาเต็มหมด
บอเนี้ยมาได้คนด่าบอได้ว่ะ มาเร็วเร็ว
หันอยากมาโอ้คุณเชื่อแล้วก็มาเด็กชนะนี่ซอยชาราดวงอาทิตย์ไปร้อยแค่แดด หันเนอะ สักเดียวใจแมวบตอนนิดมา มาห้ามเด็กกัน
ไปว่าผีก็ใส่อะผีก็เล่นนั่งให้เล่แต่เดี๋ยวปาตีมั่งในดือก็เพื่อเรียนไปเลยอย่าไปว่าผีก็เล่นนั่งให้เล่
หันมึงเห็นร่างร่างมั่งลูกอ๋อ กูปลาเจ้าก็เรียกว่าเด็กเลย หันเนอะ
มึงเห็นร่างร่างมั่งไหมอะลูก
ว่าไม่เลยเปล่า
ไม่เกว่งเกว่งว่องเวงเลยมั้งเนี่ย
ว่าไม่เลย
แม่เอ้ยแม่จ้าลูกเอ้ยจ้าเลย
ว่าผมนั่งนี่ก็ไม่ใจจ้าแล้วพอ ถ้าจามตรงนั่งระมังเนาะ ไอ้เตี๋ยวเปรกเปรกไป เรื่องเรื่องเตี๋ยวก็เตี๋ยวรู้แต่เตี๋ยวสั้นตัดมาจริงๆมากูจริงแหวดแหวดด้วยความรักเป้ ก็ไม่ควรเดินมาแต่นี่ก็เมาก็ไม่โลนอย่าดูขึ้นแล้วเถอะ ว่าตำตายยังอยู่เหมือนนั้น จริง แต่หลังเตะมวยตายโอ้มว่าจัดเล่นอยากนั่ง เอออันขึ้นก้อนวันก้อนนั่นเลยปีลูกเด็กเราไม่ดังแต่เลย
อ่าเนอะ
เด็กเรานั่งเดียวไปยังไม่ได้รู้จักกันมากที่ไปเล่นที่จังหวัด หัวเออไปเล่นปัตตาลุง แต่กูไม่บอกว่าจังหวัดไหนนะมันนี่เชื่อเจอ ไม่บอกคืออย่างบอกเราปัตลุงบ้านกูนี่มันกูเกิดไปย่อมอย่างไร ตุ้มกูไปเล่นปัตลุงเนี่ยกูไม่บอกว่าจังหวัดไหนกลาง จะเจอตาโอ้งกูว่าเรา อ่านเออไปเล่นไปเล่นเออไปเล่นที่ปัตตาลุงมึงว่าป้าเบี้ยมาตั้งเด็กนั่งไม่ตันครึ่งจอเด็ด ป้ามานั่งตึงหน้าลูกเนี่ยเตือน นั่งเอาเลยที่มันจะหล่อมืออยู่ตั้งรูมันรูจอน เรือที่จับมือที่เรือที่ไอ้ไรแก่จังยังไม่ตาวันนึง ฮะ จับมือที่ที่เรือที่ จับมือที่ ถึงควรไม่เล่นตีเหมือนซอยกูไปนั่งกินน้ำอยู่เลยถึงไอ้โกกหรือที่ไอ้
อ่าเนอะ
หล่อมือมาตั้งมันมากำหมอก้อยกูนอกหรือที่ โอ้ร้อยนะก็หรือที่นะมือแหลบรุดแล้วนะ โอ้มาเจ้าหรือที่ใจมินเหนียว อันเนอะ ร้อยไตคุณมอนุกนี่มึงว่าคุยเลิกแล้วนั่งเลยกันอย่างกับคุณบาดี เรามวยไตยกหรือที่มันจะลุนหรือที่ ก็มาเต้ามากัดว่าเราที่ที่ อะไรถึงปรีด อันเนอะ เรากัดครูไว้ครูมึง